สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเตเต้พากินนะครับ
เจ้าวันนี้เราสองคนก็จะพามากินตำบะเตดกับหางหมูทอดกรอบนะเจ้าเนาะ
ครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่นะครับ
เจ้า
มากินด้วยกันนะครับ ซิมตำส้มครับ
หางหมูก็จะเป็นพกทอดเลยนะเจ้าเนาะ ทอดไปแต่เจ้าเจ้า แต่ก็ยังกรอบอยู่นะนี่ฟังเสียง
อืม
อ๋อ กินมันเจ้า
อื้อหือ
อ๋อ ขนาดทอดตั้งแต่ ตอนเจ้าเลยเนาะ ยังกรอบเลย ตัวนี้เขาถามนะ อืม แบบ
ทอดตั้งแต่เจ็ดโมงป่ายเลยครับ มันกรอบเลย
อืม <coughs> เหมาะขนาดเจ้า
เสียดายที่วันนี้มีผักสลัดครับ
อืม อืม
อืม โอ้ แซ่บหน่อย เยี่ยมจัง
นี่มันเป็นแผ่นหรอ นี่นะ นี่คือเป็นหางมันจ้ะเนาะ นี่แม่กกทอดนะ คนก็มีน้อยๆเนี่ย คนเนาะ อืม กรอบนะเจ้า เนาะ <laughs> นี่ก็ใจสูตรเดิมมันจ้ะเนาะ มาอบน้ำร้อนเหมือนเคยเจ้า
อื้อหือครับจีน
อืม จับ มันจะกินมัน กรอบๆเนาะ อืมเนาะ เมนูนี่ของง่ายๆแล้วจ้ะเนาะ กินเบื่อได้เลยเนาะ แล้วเราก็ซื้อหางหมูสดมาจ้ะเนาะสามหางนี่ประมาณร้อยบาทเจ้า เขาเอามาเยอะเองนะเจ้าเนาะอันนี้กินไปแล้วหนึ่งหางแล้วเจ้า <laughs> เหลือมาเยอะนะเจ้าเจ้าเจ้ากินกับข้าวไง เหมาะ เดี๋ยวมากับตำส้มต่อเนาะ กินกับตำส้มกับหม้อเนาะ
ตำ เหมือนตำส้มก็แซ่บแซ่บ
อืม อืมเนาะ อากาศร้อนๆนี่เหมาะกับการกินตำส้มเลย เอาเลยเนาะ เข้ากันมาก ฟีเวอร์ <laughs> อืม แซ่บมาก ไม่กระเตย
นะครับ
<laughs> แซ่บมาก แซ่บจนหยุดกินได้เลยเจ้า ตำเส้นก็เหมาะเหมาะกับ ตำส้มนี่ ขาดตึงได้ อืมเหมาะ จิ้มปลาร้านัวๆ อืมแซ่บ อืม ครับ เจ้าสำหรับวันนี้ เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจ้านะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมนะเจ้า วันนี้ใครถูกหวยก็ดีใจด้วยนะเจ้าเนาะ ก็ขอให้เฮงเฮงปังปังๆนะเจ้านะคนติดบัตรถูกก็ขอให้ งวดหน้าสู้ไหมนะเจ้าเนาะสักวันต้องเป็นของเฮา <laughs> สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ บ๊ายบาย